สบายดีท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ToomTam on tour มื้อนี้ข้าพเจ้าบ่ได้พาท่านผู้ชมไปเบิ่งสถานที่ใดเนาะอยู่ที่บ้านนี่แหละท่านผู้ชมอ่าเพื่อจะพาท่านผู้ชมมาเลาะเบิ่งเฮือนซานบ้านซองเนาะว่าข้าพเจ้าอยู่จั่งใดแอดมินอยู่จั่งใดประมาณนี้แล้วก็ช่วงนี้ก็บ่ค่อยสบายแด่ต้องได้กักตัวที่บ้านช่วงนี้โควิดกำลังระบาดหลายเฮากะบ่รอดเนาะท่านผู้ชม <laughs> แต่ถึงอย่างไรก็ตามเนาะก็ยังคิดฮอดอ่า เอฟ ซี อยู่ก็เลยได้อัดคลิปวิดีโอตัวนี้เนาะเพื่อจะพาท่านผู้ชมมาเบิ่งนี่แหละแถวสวนหลังบ้านว่ามีขึ้นแนวไหนแน่กะบ่มีหยังหลายท่านผู้ชมอันนี้จะเป็นเฮือนที่ว่าอยู่ในปัจจุบันสำหรับคลิปวิดีโอเก่าที่ข้าพเจ้าเคยไปถ่ายเฮือนตัวที่ว่ากำลังสร้างแล้วก็มีเส้นทางรถไฟตัดผ่านหั้นก็จะเป็นเฮือนหลังใหม่เนาะแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ดสำเร็จเทื่ออยู่ในขั้นตอนในการก่อสร้างแล้วก็ยังขาดงบประมาณอยู่ <laughs> ก็เลยอ้อต้องได้โจะไว้ก่อนนะถ้าว่ามีงบประมาณแล้วก็จะไปลงมือเฮ็ดใหม่เนาะมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายมาโอ้มาลมกับ เอฟ ซี ท่านผู้ชมที่กำลังเบิ่งช่อง ToomTam on tour ในมื้อนี้แล้วก็อีกอย่างก็บ่ได้ไปไสเนาะท่านผู้ชมเพราะว่าตัวเองเกม <laughs> เพราะว่าช่วงนี้โควิดก็ระบาดหลายก็มาฮอดตัวเองจนได้เนาะฉะนั้นก็เลยได้กักตัวอยู่ที่บ้านเป็นเวลาสิบสี่วันแต่สำหรับมื้อนี้ก็เข้าเป็นมื้อที่หกที่เจ็ดแล้วแหละท่านผู้ชมอีกจักหน่อยเราก็สิได้กลับเข้าสู่สภาวะปกติแล้วเนาะแต่สิให้เบิ่งอาการนี่ก็บ่มีหยังหลายอาการก็ปกติดีทั่วไปบ่ได้เป็นหยังหลายแต่ว่าก็ต้องได้อ่ากักตัวเองเพื่อให้ส่วนรวมมีความปลอดภัยเนาะเราก็ต้องคือเอิ้นว่ามีมาตรการป้องกันตัวเองแล้วก็ป้องกันผู้อื่นไปนำอ่ารับผิดชอบต่อสังคมเนาะท่านผู้ชมแล้วก็ขอเตือนเนาะสำหรับผู้ใดที่ติดโควิดแล้วก็ยังไปเลาะไปเที่ยวให้ทุกคนให้อ่าเห็นส่วนรวมเป็นที่ตั้งเนาะฉะนั้นต้องถือเอาส่วนรวมบ่ให้ไปเลาะไปเที่ยวแล้วก็กักตัวอยู่บ้านท่านผู้ชมอ่าบัดนี้สิพาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวนหลังบ้านอันนี้จะเป็นสวนน้อยๆย่อมๆเนาะปลูกก็บ่มีหยังหลายจะเป็นต้นอ่าตัวนี้เอาไว้เอ้ย่องเนาะท่านผู้ชมแล้วก็จะมีสวนผักอ่าสวนผักชีสวนผักหอมอันนี้จะเป็นเพื่อนบ้านท่านผู้ชมอยู่ติดๆๆกันเลยอ่า เห็นบ่ปลูกใส่คุ นี่ ไปสิเด้อ ไปตลาด บ่มีหยังถ่ายคลิปลิ้น
ที่พัก
เอ่อคลิปผัก <laughs> ผักปลอดสารพิษ
ผักปลอดสารพิษ ออร์แกนิก
<laughs> ออร์แกนิก นี่ นี่ผัก หอมป้อมหอมบัวก็มีนะท่านผู้ชม นี่ เอาไว้ไปเฮ็ดลาบเฮ็ดแกงก็ได้เนาะ งาม งามงามท่านผู้ชม ก็มีหัวสิงไคก็มีข่าก็มีท่านผู้ชม ตัวนี้จะเป็นต้นอะโวคาโด โอ้ งามเขียว ต้นมะเขือ สวนหลังบ้านท่านผู้ชม สวนน้อยๆ นี่ฮะ ต้นมะเขือคือกัน เอาไว้กินกับลาบกับแกงเนาะ อันจะเป็นใบเตย หอม เอาไว้ใส่ห้องน้ำ ปรับกลิ่นได้ท่านผู้ชม นี่มักนอด เครื่องมักนอด กินก็แซ่บเลยนี่ ใส่กับเจียวเกลือ เป็นส่วนน้อยๆย่อมๆท่านผู้ชม บ่ได้ใช้พื้นที่อย่างหลาย ใส่แก๊สฟองสโนว์ ไอ้กับต้นมะเขืออีกท่านผู้ชม อันนี้จะเป็นเพื่อนบ้าน เพื่อนเพื่อนบ้าน อันนี้เฮือนเฮา จะประมาณนี้ อันก็จะเป็นเฮือนของ อ่า เพื่อนบ้าน อยู่ละแวกนี้ อันก็จะเป็นสวนย่อมๆน้อยๆ เห็นบ่ ปลูกต้นไม้เอาไว้เบิ่ง ก็บ่ได้มีหยังหลายท่านผู้ชม จะเป็นสวนย่อมๆน้อยๆ ตกแต่ง เวลาเราบ่ได้ไปไสเราก็มารดน้ำเพื่อให้มัน อ่า ชุ่มเย็นตลอดเวลา ก็จะเป็นผัก บ่ยากเนาะ เพราะว่าเวลาเราเฮ็ดกินก็บ่จำเป็นสิไปตลาด ถ้าว่าเรามีสวนผักแล้วเราก็ซอกเก็บเอาอยู่นำนี้แหละ ก็บ่มีหยังหลายท่านผู้ชม เนื้อที่ใกล้ๆแถวนี้แหละ อันนี้ก็เป็นสวนย่อมน้อยๆเนาะท่านผู้ชม ช่วงนี้ก็ตัวเองกักตัวแด่ บ่ได้ไปไสก็นี่แหละ พาท่านผู้ชมมาเบิ่งสวน สวนน้อยๆ พอได้ สบายหูสบายตาแหน่ยามใดก็สิกักตัวอีกอย่างก็ คิดฮอด เอฟ ซี ย้านบ่ได้เฮ็ดคลิปวิดีโอให้กับ เอฟ ซี ได้เบิ่ง ก็เลย อุ้ยเสียหยังดี อัดคลิปวิดีโอนี่แหละเนาะเพื่อให้ เอฟ ซี ได้หายคิดฮอดคิดถึงถ้าว่า อ่า หายดีจากการ เป็นพยาธิโควิดแล้วก็สิ ไปซอกสถานที่ใหม่ๆ ไปถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่ง แต่ช่วงนี้เราก็กักตัวซะก่อนเนาะท่านผู้ชมเพื่อส่วนรวมแหน่ ก็สิมีเท่านี้แหละท่านผู้ชมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลาย อ่ามาเล่าประสบการณ์การ อ่าติดโควิดแล้วก็เอา สวนน้อยๆนี่มาถ่ายให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่ง ว่าเราได้ปลูกหยังแหน่ช่วงที่ว่าเรา กักตัวอยู่บ้านเนาะ ก็มีประมาณนี้ท่านผู้ชมเพื่อฆ่าเวลาไป อ่าสำหรับผู้ใดที่ว่าเป็นโควิดเนาะก็ อ่าบ่ต้องน้อยใจเด้อบ่ต้องน้อยใจมีแต่มันก็เป็นพยาธิธรรมดาทั่วไปตอนถ้าเราต้องอยู่กับมันให้มันได้ อ่าบ่ต้องไปโศกเศร้าเสียใจหยังหลาย เนาะพยายามสู้ ประมาณนี้ก็คือกับ แอดมินนี่แหละ <laughs> ช่องToomTam on tour บ่รอดจนได้เนาะแต่ว่าเราก็ พยายามเฮ็ดให้ตัวเองเข้มแข็งอยู่ตลอดเวลา อ่าหาแนวเฮ็ด ใหม่ๆสิ่งใหม่ๆแล้วก็บ่ลืมเนาะบ่ลืมที่จะ อ่าถ่ายคลิปวิดีโอ มา ย้ำยามทำข่าวแล้วก็มาให้กับท่านผู้ชมได้เบิ่งแล้วก็โอ้ลมกันเนาะท่านผู้ชมเพื่อหายคิดถึง ประมาณนี้แหละเนาะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย ก็สิได้ขอตัวไปก่อน แล้วก็คลิปหน้าข้าพเจ้าจะ พาท่านผู้ชมไป เบิ่งสถานที่ใดไปเฮ็ดอิหยัง นั่นก็อย่าลืมติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้กับช่องToomTam on tour เด้อสำหรับมื้อนี้ก็ขอ กล่าวคำลาแล้วเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี